สวัสดีครับผมนาฟนะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่านาฟอะไหล่ซิ่งอยุธยานะครับชื่อจริงชื่อนายศักดิ์ชัยเนื่องดิถีครับผม สนามแรกเราจบอันดับ 2 อันดับ 3เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็สนามที่ผ่านมาสนาม 2 เราจบอันดับ 1นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มกลับมาไล่รถแข่งแบบจริงจังอีกรอบนึงนะครับ
Want you my girl, want you my girl, I'm stating fact. You want me to take you back? You want me to take you back? You want me to take
สวัสดีครับผมนาฟนะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่านาฟอะไหล่ซิ่งอยุธยานะครับชื่อจริงชื่อนายศักดิ์ชัยเนื่องดิถีครับผมร้านเปิดมา ประมาณ 11 ปีแล้วครับก็คือตอนเราเรียนมหาลัยครับก็ตามวัยรุ่นทั่วไปเราเรียนมหาลัยแล้วเราเมื่อตอนนั้นน่าจะประมาณปีสัก 06 07 ครับเป็น common rail ออกมาแรกๆเราเรียนก็ได้มีรถ D-Max คันหนึ่งนะครับเป็น common rail แล้วก็มีเพื่อนพี่ๆนะครับชวนไปได้เข้าวงการก็คือใส่กล่องดันรางจูนมือนะครับแล้วก็ได้สัมผัสสนามครั้งแรก drag ก็คือเป็นรุ่น D-Max Turbo 3000 Standard นะครับก็แข่งเรื่อยมานะครับพอเราเรียนจบเนี่ยอยากจะลองทำอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่งก็เลือกอาชีพที่เรารักก่อนก็คือแต่งรถครับจนมาถึงทุกวันนี้เลย ใช่ก็คือเราเริ่มต้นจาก drag มาก็เลยทำรถเล่น drag มาตลอดเลยครับ Race Spirit เนี่ย ตอนนั้นผมก็ทำงานแต่หน้าร้านนะครับแล้วก็เราก็ดู Race Spirit ตลอดไปดูตลอดแล้วมันมีรุ่นเล็กนะครับรุ่นเกิดใหม่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นรุ่น All New 2020 Turbo Standard เราเลยมองว่าเข้าถึงกลุ่มจุดลูกค้าได้ง่ายคือทำง่ายครับรถเดิมๆเทอร์โบปากเท่านี้แล้วก็ body รถที่รายการเขาออกแบบมาก็คือรถทั่วไปก็แข่งได้เราก็เลยสนใจก็เลยออกรถคันนี้มาไล่ตั้งแต่สนามแรกปีที่แล้วผมไม่ทันผมมาทันสนาม 2 สนาม 3 ซึ่งรถก็ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ได้ perfect อะไรนะครับก็ยังไม่ได้ค่อยได้ติดอันดับอะไรจนมามีเวลาครับจนมาถึงเนี่ยปีนี้ครับสนามแรกเราจบอันดับ 2 อันดับ 3เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็สนามที่ผ่านมาสนาม 2 เราจบอันดับ 1นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มกลับมาไล่รถแข่งแบบจริงจังอีกรอบนึงนะครับ คือกลับไปแข่งอีกรอบนึงก็รู้สึกว่าแบบแต่ละคนอู่คืออู่มีตั้งแต่หน้าใหม่หน้าเก่าซึ่งเขาก็เร็วๆกันทั้งนั้นเลยครับเราก็ปรึกษาเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคพวกกันทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าถามผมตอนแข่งเราต้องไล่รถได้พร้อมอย่างเดียวครับไปถึงแข่งเราไม่กลัวแล้วแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะถ้าแพ้เราก็กลับมาหาจุดบกพร่องแก้ไขให้ไปดีกว่าสนามเก่าอะไรประมาณนี้ครับไม่กลัวไม่กลัว สนามที่ผ่านมาก็คือจะบอกว่าคนขับรถอ่ะก็คือช่างที่ร้านอาจจะเรื่องประสบการณ์ใน การ battle ชิงไฟประสบการณ์เราอาจจะสู้พวกมืออาชีพไม่ได้นะครับรถอ่ะสมบูรณ์ก็ค่อนข้างจะประมาณ 90% แต่คนขับก็เริ่มเข้าที่ตั้งแต่สนามที่ผ่านมาเริ่มแบบชิงไฟแม่นแล้วครับก็สนามต่อไปก็ไม่มีอะไรพลาดก็จะเอาให้อยู่ก็น่าจะมีการจูนเก็บเพิ่มล่าสุดไปขึ้นแรงม้ามาก็อยู่ที่420 ตัวนะครับ torque ประมาณ700นิดๆก็ค่อนข้างพร้อมเลยนะครับทีนี้ก็รอไปดูหน้าเส้นอีกทีหนึ่งว่า track จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตอน battle จะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าถ้าตอนนี้ผมเปลี่ยนล้อผมก็แข่งได้เลย คืออย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นข้อบกพร่องหนึ่งเลยคือรถเราเอาตรงๆว่าเราได้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วเราไม่ได้ dyno เลยนะครับแล้วตอนนี้เรา dyno แล้วเราว่าเรามั่นใจว่าเรามีแรงม้าที่มากกว่าเดิมจากสนามที่แล้วบวกกับคนขับที่แม่นขึ้นน่าจะมีเวลาสวยๆให้เห็นครับจากผลการแข่งขันสนามที่แล้วนะครับก็จะทำให้ลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่พูดถึงคันนี้เยอะนะครับก็ฝากติดตามครับเราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับคือฝากไปเชียร์ที่สนามนะครับเพราะว่าที่สนามเขาไม่มีการไลฟ์สดผมว่าไปดูที่สนามแล้วก็เข้าไปหาผมที่บูธได้ไปนั่งเล่นกันที่บูธไปนั่งเล่นกันที่เต็นท์นะครับไปดูรถดูอะไรเงี้ยได้ครับสนุกสนุกนะครับ ร้านผมจริงๆก็ทำทุกอย่างนะครับตั้งแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกคลัตช์ช่วงล่างคือเราทำทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่รถเดิม service รถเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะยันทำซิ่งขับรุ่นไหนอยู่ก็ปรึกษาได้นะครับยินดีรับทำหมดก็จริงๆแล้วอ่ะผมเชื่อว่าผมเลิกแข่งรถมาประมาณน่าจะต้องมีประมาณ 4-5 ปีนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสนามแรกๆเนี่ยตอนที่เราซ้อมรถอยู่คนก็ไม่รู้จักเราเยอะหลายๆอู่ก็ไม่รู้จักเรานะครับพอเรามาได้วิ่งแล้วก็รู้จักเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ผมจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าสนามต่อๆไปก็จะรู้จักผมมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราก็มีวิธีการแก้ไขรถคือถึงเราอาจจะไม่ได้เป็นอู่ใหญ่แต่ว่าเรามั่นใจว่าพรรคพวกเรารายละเอียดเราก็มีนะครับถ้าจะแดกรถผมก็ทำมาเยอะๆหน่อย รถแข่งกับรถบ้านเนี่ยเราจะเหมือนไล่รถให้มันใกล้เคียงกันเราจะมีข้อมูลสำหรับรถเขาเรียกทำไม่เยอะนะครับถ้าถามว่าจะมีรุ่นไหนไหมจริงๆต้องรอดูในทุนนะครับว่าบางทีมีรุ่นใหญ่มีรุ่นอะไรเงี้ยเราก็รับทำได้เราก็ไล่รถได้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะมียังไงบ้างครับจริงๆแล้วจะวิ่งรุ่นงาน Isuzu ทั้งปีนะครับก็เป็นรุ่น All New Isuzu นะครับ 2020 Turbo Standard นะครับก็ตอนนี้เป็นน้ำหนักตัน 6 นะครับก็ซึ่งจะเป็นคันนี้แหละครับคันที่ได้แชมป์เมื่อสนามที่แล้วจะเป็นรุ่นเดียว ขยับขยายแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีโครงการแต่โครงการเราจะสร้างน่าจะเป็นปีหน้าก็จะเป็นแบบขยายช่องการทำรถให้ได้มากขึ้นแล้วก็ทำงานได้ทันขึ้นอาจจะมี dyno เพื่อ test แรงม้าเวลาก่อนทำหลังทำอะไรครับประมาณนี้ครับผมนาฟอะไหล่ซิ่งนะครับวิ่งยังไงก็ได้แชมป์รอชมได้เลย